สวัสดีครับ วันนี้ครูสถาพรศรีและน้องพลอยเรียนบ้านนาทุ่งอำเภอเดชอุดมอุบลราชธานี จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสร้างรูปวงกลม A และ B รัศมีเท่านี้นะครับตัดกันที่จุด x y เริ่มนะครับ เราก็ วัด ระยะ วัดเสร็จแล้วนะครับ วงกลม A หนึ่งวง เอาเลยครับเอาเลยวงกลม A ระยะรัศมี 2.5 เซน ใส่ชื่อลงไป A รัศมี 2.5 ขีดรัศมีหน่อยครับ 2.5 ใส่ด้วย 2.5 โจทย์ให้อะไรเราใส่เลยนะครับ 2.5 ซมซมด้วย ต่อไปวงกลม B วงกลม B ปักที่ไหนก็ได้นะครับขอให้มันตัดกัน ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอีกนิดหน่อยอีกนิดนึง วงกลม B ครับ วงกลม B พอแล้ว ใส่ชื่อลงไป วงกลม B รัศมีให้หน่อย ไปทางไหนก็ไปเลย 2.5 ซม หรือเราจะใส่ cm ก็ได้นะครับ ตัดการที่จุด x กับ y ครับ เสร็จแล้วครับวงกลมสองวงตัดกันที่จุด x y ขอบคุณครับคนสร้าง